ทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ ก่อน วันจันทร์
แล้วก็ที่เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะมันจะเรียกว่ามันเป็นแหล่งปีนหน้าผาใหม่ก็ได้เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งคือพี่สอนเขาก็ กับเพื่อนเขาที่เป็นคนญี่ปุ่นคนหนึ่งอะ
ครับ
เขาก็มาเจาะรูทไว้ที่นี่ก็ถือว่ายังเป็นที่ที่แบบ
เออ
ยังใหม่อยู่นะแล้วก็
เขาก็มีการเจาะรูทใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆป่ะ
เห็นเขาว่ากันว่าเขาจะต้อ้งมาเจาะรูทใหม่กันทุกปีที่นี่
โอ เออแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูว่าข้างบนถ้ำผาป่องเป็นยังไงบรรยากาศดีเหมือนกัน
โอ้ยจริงๆเราเคยขึ้นไปหนึ่งรอบคราวที่แล้วมาเพราะว่าคราวที่แล้วมาเหมือนกันใช่ป่ะที่เชียงดาวมาปีนี้แหละแล้วก็เลยมีโอกาสมาเดินขึ้นไปค่อนข้างเหนื่อยค่ะ
จริงป่ะ บันไดเยอะมากครับ
ค่อนข้างหลายขั้นระหว่างที่เราเดินขึ้นไปเราก็อาจจะสามารถอัปเดตชีวิตกันได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียว
ใช่ใช่500 กว่าขั้นบางทีครึ่งชีวิตกันเลย
เออ
หนาวหนาว
โอ้อากาศเย็นนะ
อากาศเย็นมาก เขาก็มีแบบ
ของตัวเอง ไว้กับในยามวังเวง
แถวๆนี้ก็ได้เนาะ
อะไรนะคะเย้ถึงแล้ว
มา
คุณไพโรจน์น่ารักจังเลย
คุณไพโรจน์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมากค่
ขอบคุณครับ
ฉันอิจฉา
ะ
ไปเที่ยวต่อเลย
เพื่อนๆที่กลับ บ้านนอก
เราต้องรวบรวมพลังนะ
เออ แล้วอย่างตอนเรียนปรัชญานี่เคยไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้ป่ะ
อุ้ยไปบ่อยนะจริงๆเพราะ ว่าดันเรียน ปรัชญาศาสนาหน้าตาอย่างนี้เรียนปรัชญานะ
ทึ่งมาก นึกว่าจะจบแบบเอกกีฬา
เชื่อมาว่าตอนเรียนนะ จะเคยไปสวนโมกมาประมาณ 4-5 ครั้งอะทั้งที่เป็นชาวมุสลิมค่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วท่านพุทธทาสทำให้ดาเลื่อมใสในพุทธศาสนาที่แบบที่แท้จริงที่มันเป็นแก่นลึกข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
ท่านได้ผ่านช่วงที่เหนื่อยที่สุด
เราไม่เชื่อ
201 ขั้นแล้ว เดินสบายๆต่ออีก309ขั้น
เดินมาตั้งนานนี่201ขั้นเองเหรอ
แล้วอะไรไม่อะไรอีก309ขั้น
อีก309ขั้น
แรงตรงนี้
ให้ท่านผู้ชมเชิญเดินกันเองเลย ไม่เว้ยเรามาถึงนี่แล้วเว้ย
เราต้องเดินลง
เราต้องปีน กลับกันก่อน
ไม่เอาไป สวยมากเลยอ่ะตรงเนี้ย
เออสวยสวยนี่ข้างบนนี่เราก็เห็นอันที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ยังไม่ใช่ยอดดอยหลวงเชียงดาวนะยังเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้ยนู่นที่เขาปักธงเหรอคะ
ใช่ แต่ข้างบนนั้นน่ะก็คือเป็นที่ที่เราจะไป นั่งสมาธิก็ได้ในช่วงเวลาสั้น
อันนี้ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเรียกเจดีย์ใช่ป่ะ
ๆเป็นเจดีย์ใช่ครับ
พี่เอารู้ป่ะ
ไม่มีชีวิตกลับลงมา
น้องเว้ยเป็นคนที่ชอบปีนหน้าผามากแต่เป็นคนที่มีปัญหาต่อการเดินแบบ เดินเขาเรียกอะไรเดินเดินพวก trekking hiking อ่ะ
อ๋อ
คือแบบ
น่าระดับความยากไม่ถึง5นะ
จุดนั้นประมาณ3-4 3-4ก็คือเขาเริ่มจะอ่อนไม่รู้ทำไมแปลกมาก
เออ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 
คือแบบจะขึ้นไม่ค่อยเก่งอ่ะแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบยิ่งเวลาลงนะคือรู้สึกเหมือนแบบมันจะ
จะถลายอยู่แล้ว
ตลอดเวลาจุดนี้ต้องนั่งลงไปแล้วเอาใช้ตูดไถลจริงๆมันเป็นปัญหาแบบนั้น
เฮ้ยเหมือนกันขึ้นเขาลงเขาใช้สี่ขาตลอด
ต้นไม้อะไรพี่เอ
เนี่ยชื่อต้นระวังลื่น จริง ผมไปกราบพระข้างบนก่อนนะขออนุญาตนะ นี่ข้างหลังเรานะเป็น
วิวดีมาก
ดอยหลวงเชียงดาวที่มีเมฆหมอกเยอะๆตรงนั้นน่ะ ที่เนี่ยเป็นดอยที่สูงอันดับ3ของประเทศแต่ถ้าแบ่งเป็นภูเขาหินปูนเนี่ยสูงที่1ของประเทศเลย
โห
เป็นไง
ข้อมูลเยอะนะจ๊ะ
แน่นแน่นอยู่นี่มานานแน่น <laughs> ตัวแน่น
ไม่เอา เธอพาน้องมาถึงนี่แล้ว
เออ
ตาน้องบ้างแล้วนะ
ได้
ไปปีนหน้าผาได้แล้วมั้ง
ตอนเนี้ยนะ ยังเช้าอยู่เลยนะ
เดี๋ยวเราก็หาอะไรรองท้องกันไปก่อนดีไหมคะ
เออได้ อย่าถามว่าพร้อมไหม <laughs> จะบอกว่าพร้อมมาก
500 กว่าขั้น
เออ
จัดไปค่ะ
ไปไป
Climbing is a progression.
บกรถหน่อยดีกว่าเนาะ
น่าจะขอต่ออยู่สักข้างหน้านี่แหละมั้งคะแถวๆเนี้ย
ข้างหน้าเนี่ยลึกมากเลยนะสุดลูกหูลูกตา
รถเราต้องอาศัยรถแล้ว
<laughs> อุ้ยเชียงดาวนี่กว้างใหญ่ไพศาลนะเนี่ย เฮ้ยมีรถมาแล้ว
เฮ้ย ให้เราอยู่ไหนดีทางนี้ทางนี้
เราไปทางนี้นะไม่ใช่ทางนู้นนะทางนี้ใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้ ไปด้วยคนค่ะ
เดี๋ยวปิดกระจกฉันยังไม่ได้ยิน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ พี่แถวนี้เขามีที่ปีนหน้าผาใช่ไหมครับ
รู้สึกจะอยู่ข้างหน้านู้นใช่ไหมคะที่ผ่านไปไหมคะ งั้นเดี๋ยวขอติดรถไปด้วยคนได้ไหมคะ เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ปริดาจะพาพี่ไปปีนกับใครบ้างอะ
มีนักปีนหลายคนนะวันนี้
เหรอ
มีเพื่อนรู้สึกจะปีนกันอยู่แล้วค่ะตอนนี้แต่ว่ามันมาจากหลายที่ไง มันก็แยกย้ายกันมาเดี๋ยวนะจะถึงแล้วหรือยังเนี่ย
ถึงยังเราไม่รู้นะ <laughs> เราไม่เคยมา
ก่อนนะ อ๋อใกล้แล้ว ขอลงตรงนี้ค่ะ
แน่นะ
น่าจะใช่
เอา
นี่เข้าทางนี้นั่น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 
ระวังนะมันเป็นครูนะ
โอเค โน่นจะบอกว่า
คุณครูครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ กำลังจะบอกว่าเห็นเปล่ามี คนปีนดุกดุยดุกดุยอยู่งั้นอะ นุ่นนุ่นนุ่นเห็นเปล่า
ตื่นเต้นว่ะ เห็นแล้วเห็นมีคนอยู่บ้างแล้ว
โอ้
อ้าว
ในที่สุดเราก็มาถึงพี่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาเจ้าถิ่นก่อนมา พี่สาวสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วย นี่
ฮะ
คือ
โอ้โห
ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้น
พี่คนนี้หรือคือพี่สอนสวัสดีครับ
พี่สอนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สอนเป็นคนเจาะรูที่นี่ทั้งหมดเลยใช่ปะ
โอ้โห
ใช่ครับเกือบทั้งหมดครับเกือบทั้งหมด
เจาะรูทนี่คือที่เราเห็นเป็นห่วงๆที่อยู่ในหน้าผาเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักเราได้
เราต้องขึ้นไปดูสภาพหินว่าแข็งแรงพอเปล่าที่จะ ต้องเช็คดูหลายๆอย่าง
ครับ
ครับฟังเสียงเคาะดูว่าแข็งแรงไหมถ้ามันแข็งแรงพอเราก็เจาะแล้วก็ฝังโบ๊ทเป็นเส้นทางปีน
เหมือนเคาะทุเรียนนะว่าลูกไหนกินอร่อยหรือไม่อร่อย
ถ้าแน่นๆหน่อยนี่ดี
อย่างนี้เป็นต้น
ไม่ใช่ว่า แรงอ่ะ
เริ่มอุ่นใจขึ้นนิดนึง
เดี๋ยววันนี้ฝากพี่สอน ดูแลพี่แห้วด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ปีนด้วยกันครับมีเพื่อนๆปีนด้วยเยอะเลย
ครับผม
พี่เป้เริ่ม
พี่เป้เริ่มก่อนอะไรวะ
เดี๋ยวพี่เป้จะปีนเส้นนี้ 30 เมตร
ช่างภาพเนี่ยต้องขึ้นไปปีนข้างบนด้วยท้าทายมาก
Save ก่อน
save ก่อนปุ๊บแล้วก็เอาเชือกใส่ถ้าเกิดหล่นก็กระเด็นมาไกลเลย
ก็เหวี่ยงเลยอ่ะ
โอ้โห
อาจจะต้องไปถีบต้นไม้ต้นนั้น
<laughs> เนาะเพราะว่า
เฮ้ยแต่น่าหนุกนะ route เนี้ย
เออปะขำ
ๆเอาเลยเหรอ
เอาเลยดิ มันต้องใช้แรงครับ แขนซ้าย เพิ่งบริจาคเลือดมา ปั๊ม มันก็ ตรงนั้นมันต้องตะกายนิดหน่อยอะพี่ แต่ว่าผม ไม่มีแรงตะกาย เดี๋ยวลองใหม่
เดี๋ยวดาจะปีนรูทข้างข้างขวานี้ค่ะ พี่บุ๊ตตากล้องของเราก็จะอยู่ถัดออกมา เดี๋ยวพี่บุ๊ตจะขึ้นไปรออีกนิดนึงจะขึ้นไปรออยู่ตรงนั้น จะเห็น การทำมูฟของดาในรูทเนี้ย จะบอกว่ารูทนี้เป็นรูทที่ ยากที่สุดที่เคยปีนมา ย้ายมานี่สองมือนี่ เสร็จแล้วไปนู่น ไปตรงเชือกอีกทีนึงนะคะ
ขึ้นตรงไปก่อน
เสียวว่ะ
Hey, good. How is it?
รวมได้รวม
Come on!
ปริดาครับเจเจ
ไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก
Man, what a waste.
Nice, nice.
ไม่ไหวโอ๊ย
เฮ้ย
เจ็บบ้างลูก เจ็บหัว ดาว
เรียกดาวเหรอ
Climbing is my life.
ศัพท์เฉพาะที่เราใช้ส่งสัญญาณในการปีนนะครับ ก็จะใช้ศัพท์ที่เป็นมาตรฐานสากล ทั่วโลกเราใช้ศัพท์อันเดียวกัน ก็ระหว่างผู้ปีนกับผู้ที่ belay อยู่ข้างล่าง ฉันทำอะไรอยู่ข้างบน แล้วก็เธอพร้อมที่จะ belay ฉันไหม ก่อนเริ่มปีนนะครับ ผู้ปีนก็จะถามว่า belay on ผู้ที่ belay พร้อมที่จะ belay แล้วก็จะตอบว่า on belay ถ้าผู้ปีนพร้อมที่จะปีนจะถามว่า climbing ผู้ belay ก็จะตอบว่า climb on ถ้าหากว่าพร้อม belay แล้ว ระหว่างที่ปีนขึ้นไปนะครับ ผู้ปีน เกิดหมดแรงอยากจะนั่งพักระหว่างทางที่ปีน ก็จะใช้คำว่า take หรือ tension เป็นความหมายอันเดียวกัน ผู้ belay ก็จะดึงเชือกให้ตึง แล้วก็สามารถที่จะนั่งพักได้ ส่วนถ้าผู้ปีนกำลังปีนอยู่แล้วเชือกตึงเคลื่อนไหวไม่สะดวก ก็จะใช้คำว่า slack ก็คือให้หย่อนเชือกเพื่อที่จะให้เคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวกขึ้นครับ ถ้าหากว่าขึ้นไปถึงที่ top แล้วกำลังจะลงมา ก็ใช้ศัพท์คำว่า down หรือ lower ครับ
ครับอันนี้อาจจะเปลืองเทปหน่อยนะมันยาว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าด้วย
เฮ้ย แจ็ค
Thank you น้องดา
สุดยอด
แต่แบบ
มันต้องหาที่พักแต่ผมหา
เหนื่อยอ่ะ
ยาวเนาะ อยากปีนบ้างเลยอ่ะ
เอาวะ ติดดียัง อยู่คอยฮะ เคดาวแล้วครับ แต่หน้าตัวเองด้วยนะหน้าตัวเองสิหน้าตัวเอง
เอากล้องแงนขึ้น มาลอง
เราเอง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 ไม่ใช่พี่สอนเราเอง
เอากล้องออกก่อนเอากล้องออกก่อน เสียวว่าบอ่ะ โอ้ย
อย่างอนนะ โอ้ไม่เป็นไรเลยอยู่ครบ
เราไม่ชอบจะทำอย่างนี้อีก พอแล้ว
ใจหายวูบเลยเหรอ
ลองไหมล่ะ
ไม่เอา อยากให้เบียร์เชชินะ
อ่ะพี่สอนก่อนเลยพี่ นักกีฬาอย่างเราเราเจ็บทีแบบโอ้โหพักนานเลยตอนที่เจ็บนิ้วอะ
อ๋อเพราะอะไรนะ
ครับ เพราะถือถุงพลาสติกหนักเกินไป
ไหนเล่าดิเล่าดิ
ไม่
สาเหตุทุเรศมากเลยอะ
ก็คือผมไปภูเก็ต
อ่า
แล้วผมก็ตอนก่อนนะผมก็ปีนมาก่อนเพราะว่าผมจากภูเก็ตผมจะลงมาเชียงผมจะขึ้นไปเชียงใหม่
อืม
ปีนมาก่อนเยอะแล้วก็ไปถือถุงพลาสติกเป็นกรอบรูปที่แฟนคลับซื้อมาให้ก็ถือปุ๊บเฮ้ย
ไปโทษแฟนคลับอีกดูดิ
ไม่ได้โทษไม่ได้โทษเลยแล้วก็ถือกลับบ้านแล้วก็ถือ
นี่ไม่ได้โทษตรงไหนวะเนี่ย เอาพูดเล่นพูดเล่น
เราก็ เราช่วงนั้นก็เป็นช่วงฟิตเลยนะช่วงกำลัง
เออ
นี่
สนุกเลยนะ ฮึบโอ๊ยเจ็บว่ะ
อะไรโดนจิตโดนใจให้มาปีนหน้าผาเนี่ย
ก็น้องนักกล้ามคนนั้นไงฮะ
น้องนักกล้าม ต้นเหรอ
ไอ้ต้นนะฮะ
อ๋อต้นที่มาด้วยกันเนี่ย
ตัวเล็กๆอะครับ
โอ้ยตายนึกว่าอยู่เมืองยักษ์
จนได้มาเจอน้องดาเนี่ยถึงได้ออกข้างนอกดีมากเลยก็ออกข้างนอกครั้งแรกนี่แบบ top rope ไป6 เส้น
อืม
ถือว่าที่เขาย้อย
ที่ไหนอ่ะเขาย้อยเหรอ
คนไทยชอบความท้าทายแต่ว่า ปีนหน้าผามันเป็นของใหม่สำหรับคนไทยอะครับมันยังไม่แพร่หลาย ซึ่งปีนหน้าผามัน เป็นความท้าทายที่คนไทยยังไม่รู้ว่า มันจะต้องเอาชนะตัวเองยังไง
ตอนที่ปีนอ่ะแบบคือไม่รู้อะไรเลยนะแล้วก็พอมาได้ปีนจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบ เราก็ขึ้นไปคนเดียวแต่มันไม่ว้าเหวนะเพราะว่าคนที่เป็น belayer หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆข้างล่างอะไรเงี้ยก็จะเหมือนจะคอยแนะนำเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบส่งกำลังใจให้หรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราไม่ไหวจริงๆเขาก็ take ให้เรา <laughs> โดยที่เราไม่ต้องขอเลย
เฮ้ยแต่พอพี่อาพูดขึ้นมาคำเนี้ยมันทำให้น้องรู้สึกว่า ปีนแล้วสิ่งที่โคตรเห็นความสำคัญของมันเลยอ่ะคือกำลังใจเว้ย ปกติเราก็ไม่ค่อยเห็นค่ามันเท่าไหร่นะเฉยๆอ่ะ แต่พอแบบพอมาปีนหน้าผาแล้วรู้สึกว่ากำลังใจมันสำคัญที่เป่งเลยอ่ะเนอะรู้สึกไหม
จริง
หมวดละคะ
ก็ การเอาชนะตัวเองนะ แล้วก็เรา มีเป้าหมายที่เราอยากจะไป แล้วเราทำให้ถึงเป้าหมายตรงนั้นได้
ก็ผมคือกีฬา ปีนหน้าผามันทำให้แบบได้ออกไปเจอโลกกว้าง มันซ้อมเพื่อไปเจอ ของข้างนอกแล้วถ้าเราไม่เก่งมันก็ปีนไม่ได้
ดีใจอะ ที่ได้เข้ามาใน รู้จักการปีนหน้าผาตรงนี้ เลยอยากจะร้องไห้
โอ้โห มันเรื่องจริง ก็เข้าใจนะ